เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวธัญชนิต วงษ์สา
ดิฉันนางสาวธัญชนก วงษ์สา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม เรื่องระบบสุริยะของเรา ที่มาและความสำคัญของปัญหา ปัญหาการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนั้นลดลงอันเนื่องมาจากสาเหตุหลายประการ เช่น ครูไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ของหลักสูตร ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องพัฒนาตนเองโดยค้นคว้าหาความรู้เรื่องการสอน การผลิตสื่อ และการใช้สื่อการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์และหลักการของหลักสูตร ปัจจุบันบอร์ดเกมเป็นสื่อการเรียนการสอนรูปแบบหนึ่งที่ผู้เรียนให้ความสนใจ เป็นวิธีสอนที่ช่วยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้สูง ผู้เรียนได้รับความสนุกสนาน และเกิดการเรียนรู้จากการเล่น เนื้อหาของบอร์ดเกมเข้าถึงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ให้ความสนุกสนานกับการเรียนวิทยาศาสตร์มากขึ้น จากความสำคัญดังกล่าวจึงมีความสนใจในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องระบบสุริยะของเรา ซึ่งเป็นวิธีการสอนที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการคิดและตัดสินใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน ในการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นแนวทางให้กับครูนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนต่อไป วัตถุประสงค์การวิจัย 1. การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับบอร์ดเกม เรื่องระบบสุริยะของเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 70/70 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องระบบสุริยะของเรา 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่มีต่อบอร์ดเกม เรื่องเกมเศรษฐีความรู้ระบบสุริยะ วิธีการดำเนินการ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 61 คน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทศบาล 2 วัดทุ่งสวน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 20 คน โดยการสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบกลุ่ม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. แผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับบอร์ดเกมเรื่องระบบสุริยะของเรา 2. บอร์ดเกมเรื่องเกมเศรษฐีความรู้ระบบสุริยะ 3. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องระบบสุริยะของเรา 4. แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ทดสอบก่อนเรียนกับกลุ่มตัวอย่าง 2. ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ 3. ดำเนินการทดสอบแบบฝึกหัดหลังเรียนจบแผนการจัดการเรียนรู้ 4. ทดสอบหลังเรียนกับกลุ่มตัวอย่าง 5. สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบอร์ดเกม
การวิเคราะห์ข้อมูล 1. วิเคราะห์หาประสิทธิภาพของบอร์ดเกม ตามเกณฑ์ 70/70 วิเคราะห์โดยหาค่าประสิทธิภาพของกระบวนการ E1 และประสิทธิภาพของผลลัพธ์ E2 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้การทดสอบค่า T 3. ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่มีต่อบอร์ดเกม วิเคราะห์โดยการหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลการวิจัยพบว่า 1. การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้แบบศึกษาความรู้ร่วมกับบอร์ดเกม เรื่องระบบสุริยะของเราให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 70/70 พบว่าคะแนนกระบวนการ E1 ระหว่างเรียนรู้แบบศึกษาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม มีคะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 ใบงานเท่ากับ 37.5 คิดเป็นร้อยละ 89.25 และคะแนนผลลัพธ์ E2 หลังเรียนรู้แบบศึกษาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม มีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 ใบงานเท่ากับ 12.20 คิดเป็นร้อยละ 81.33 ค่าประสิทธิภาพ E1 ต่อ E2 เท่ากับ 89.25 ทับ 81.33 ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ 70/70 ที่ตั้งไว้ 2. การวิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าคะแนนเฉลี่ยหลังเรียน ด้วยการเรียนรู้แบบศึกษาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม มีค่าเท่ากับ 12.20 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 8.35 จากการทดสอบความแตกต่างค่าเฉลี่ยหลังเรียนกับคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนด้วยสถิติทดสอบ T เท่ากับ 9.81 มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ซึ่งคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 การประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบอร์ดเกม พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.80 สรุปผลการวิจัย 1. การจัดการเรียนรู้แบบศึกษาหาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม เรื่องระบบสุริยะของเรามีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดคือ E1 ต่อ E2 เท่ากับ 70 ต่อ 70 โดยมีค่าประสิทธิภาพของกระบวนการ E1 ร้อยละ 89.25 และประสิทธิภาพของผลลัพธ์ E2 ร้อยละ 81.33 อาจเป็นเพราะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม ได้ฝึกปฏิบัติจากกิจกรรมสืบเสาะร่วมกับบอร์ดเกม ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านี้ ที่ได้ศึกษาพบว่าการเรียนรู้โดยใช้เกมจะเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ในการวางแผนมากขึ้น 2. ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องระบบสุริยะของเราพบว่าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 เนื่องจากการจัดการเรียนรู้แบบศึกษาความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกมทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนได้ดีขึ้น การเรียนรู้โดยใช้เกมจะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาในวิชาวิทยาศาสตร์ได้มากขึ้น 3. ความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่มีต่อบอร์ดเกม ภาพรวมอยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.80 เนื่องจากบอร์ดเกมช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจ วิธีการสอนผ่านเกม ร่วมกับบอร์ดเกมเป็นการจัดการเรียนรู้ที่แปลกใหม่สำหรับผู้เรียน การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ นวัตกรรมจากการวิจัยนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และไปพัฒนาต่อยอด ในด้านการจัดการเรียนการสอนและผลิตเป็นสื่อการสอนต่อไป ผลสะท้อน การเป็นนวัตกรครู การจัดการเรียนรู้แบบสอนความรู้ 5E ร่วมกับบอร์ดเกม ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์ได้อย่างสนุกสนาน นักเรียนได้พัฒนาการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ขณะเดียวกันครูผู้สอนก็ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ การใช้บอร์ดเกมยังช่วยสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เป็นกันเอง ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียน ครูผู้สอนต้องวิเคราะห์และปรับปรุงกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบท ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ